กับข้าวแลงจ้าพี่น้อง กับข้าวเย็น ไอ้ข่าแนงจ้า ข่าแนง ข่าแนง
4 เดือนที่แล้วอะ
โอ้ย เซาเว้ากันได้นะ
อยู่เชียงราย
ประตูนี่แม่เขาเลยบ่ได้นั่นซ้ำ
แม่น เจ้าจัง
มื้อนี้
อีตาล
ลาบ จะฟ้าวเว้าชวนแม่นะ โอ้ย เอาใหม่ พี่น้อง ซอยจุจ้า ซอยจุตับหวาน ตับหวานกับ 30 จีบจ้า เนื้อกำลังซอยจ้านี่ เนื้อ แล้วก็ลาบ ลาบมีลาบเหนียวจ้า นี่ก็ นี่ละเนื้อจ้า อันนี้ก็ผัก ผักกับพี่น้อง ผักกับ แซ่บๆ ด้วยกันวันนี้นะคะ เบิ่งแน่ผล โอ้ พี่น้อง 30 กีบ ตับหวาน แซ่บๆ <laughs> แซ่บๆ คักพุ้นน่ะ เออ ปีใหม่ สวัสดีปีใหม่เด้อเพื่อนๆ เด้อ ซอยจุ 30 กีบ ตับหวานจ้า แล้วก็เนี่ยงามๆ เนาะ แซ่บๆ จ้า อร่อยอร่อย เบิ่งแน่ผล ดู อันนี้ก็ตับหวานจ้ะ ตับหวาน สวัสดีปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ผู้ใดโชคดีแน่นอนมื้อนี้จ้า วันนี้เสนอเมนูสิพามาแกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดฟางค่ะ วันนี้นะคะ แกงเห็ดฟางแซ่บๆ วันนี้ หอมปลาแดกพี่น้อง หอมปลาร้ามากเลยจ้า แซ่บๆ นำกันพี่น้องมื้อนี้ แกงเห็ดฟาง ใส่ผักลงไปค่ะเพื่อนๆ ใส่ยอดฟักทองค่ะ แกงแบบพื้นบ้านแบบตามที่มีนะคะ เห็ดฟางก็จูมใหญ่ๆ พี่น้อง เห็ดฟางจูมใหญ่มากเลยจ้า แซ่บๆ ยั่วๆ มื้อนี้พี่น้อง นี่เสนอเมนูซอยจุ วันนี้เสนอเมนูซอยจุพี่น้อง ซอยจุจ้า ซอยจุตับหวาน คันแทนาก็มีพี่น้องจ้า คันแทนา กินอยู่กลางแดดนะพี่น้อง อากาศเย็นเย็นจ้า อากาศเย็นก็ต้องซอยจุเนาะจ้าเนาะ ตับหวานแล้วก็คันแทนา แล้วก็เนื้อสดๆ พี่น้องจ้า แซ่บๆ มื้อนี้ นี่ก็แจ่วจ้ะ แจ่วขมๆ นะคะ แจ่วขมๆ ผักก็มีแค่นี้ล่ะจ้ะ ผักหอมเนาะ ผักหอม ผักอะไรนะทุกอย่างเนาะ อร่อยอร่อยจ้า นี่ค่ะ นะคะ ท่านผู้ชม ซอยจุมื้อนี้จ้า ซอยจุฉลอง ฉลองที่ได้ตั้งสตรีมนะจ๊ะ ฉลองที่ได้ตั้งสตรีม สู้ๆ นะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ มึงหนูซอยจุ มีตับหวาน แสงกับไอ้แดดกับส่องพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า อร่อยอร่อยวันนี้นะคะ อุ้ย บุญแก้วก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องจ้า ขมอำลำมื้อนี้ขมอำลำจ้า ซอยจุเนื้อสดๆ จ้า มื้อนี้นะคะ ฉลองก่อนปีใหม่จ้า แซ่บๆ ยั่วๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ ด้วยกันจ้าพี่น้อง ซอยจุนี่ผู้กิน เพิ่นผู้กินยิ้มเปื่อยๆ อยู่พุ่นน่ะ เอากินนี่ล่ะ กิน กินจักคำดูแซ่บบ่ เอาน้ำยา เอากินให้ดูหน่อยดิ กินให้ผู้ชมดูหน่อยสิ อร่อยเปล่า นี่จ้า อันนี้เนื้อล้วนเนาะจ้ะเนาะ เลือดล้วนให้เด็กๆ ให้เด็กน้อย อันนี้แจ่ว แจ่วขมๆ จ้าพี่น้อง อันนี้ของสดๆ นี่ของผู้ใหญ่จ้า <laughs> ของสดๆ นี่ของผู้ใหญ่แซ่บๆ เด้อค่ะ อันนี้อาจ้า อากินข้าวด้วยนะคะ อีหล่าแซ่บบ่ ตอบด้วยสิ แซ่บค่ะ เอาอย่าอายสิลูก แซ่บค่ะแม่ <laughs> เอ้า ผู้บ่าวสิได้อันนั้นเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะมา
เอายกมือขึ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีไม่เป็นเลย ไปโรงเรียนครูสอนยังไง
สวัสดีจ้าแล้ว ยกมือขึ้น
คุณครูสอนจังได หวัดดีค่ะ เป็นแบบไหน ก็ยกมือไหว้ผู้ใหญ่ ไม่ใช่ค่ะอาย พุ่นน่ะ โอ้ย คือเกาหลีบ่พี่น้อง หลานสาวจ้า หลานสาว หลานสาวเหมือนเกาหลีไหม บางคนอายคัก อุ้ย แดดก็ส่องพี่น้อง พี่น้องมาซอยจุนำกันจ้า จุตับหวาน เบิ่งแน่พุ่นน่ะ อุ้ย พี่น้องสดสด นี่จ้า อันนี้เด็กๆ ไม่ใช่กินสดนะจ๊ะ กินสุกจ้านี่ สุกสุกลวนๆ อันนี้ของผู้ใหญ่จ้านี่ อันนี้ของผู้ใหญ่ <laughs> ผู้ใหญ่นั่งกินข้าวตากแดดจ้า มึงแน่พี่น้อง แจ่ว แซ่บแซ่บ
ปั้นเอาแล้วนะ
มึงแน่พุ่น จักหน่อย แมงวันนะ แซ่บๆ ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยอร่อยจ้า กินข้าวตากแดดพี่น้องจ้า อันนี้ก็คันแทนา คันแทนาพี่น้อง แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง เด็กน้อยจะกินล้วนจ้ะ กินล้วนสุกเนาะค่ะเนาะ เพราะเด็กน้อยกินแบบดิบบ่ได้เนาะค่ะเนาะ พยาธิถามหา <laughs> แต่ผู้ใหญ่ก็ถามหาอยู่จ้า <laughs> เพิ่นแซ่บบ่อีหล่ะ
แซ่บ
เออ แซ่บค่ะ ตัว
แซ่บค่ะ
เออ อุ้ย เพิ่นน่ะเขิน เขินค่ะ เขิน มีผ้าแกงเห็ดพี่น้องจ้า แกงเห็ดเฟียง แกงเห็ดฟางค่ะ แซ่บๆ ยั่วๆ จ้าพี่น้อง หม้อหนึ่งเต็มๆ นะจ้า แกงเห็ด แกงเห็ดใส่บวบจ้า มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องจ้า ดอกจุ่มๆ แซ่บๆ แกงใส่บวบแซ่บๆ จ้า เมนูนี้ตอนกินก่อนนอนค่ะ กินก่อนนอนนะจ๊ะ แกงเห็ดใส่บวบจ้า เหลือแต่สิใส่ผักอีตู่พี่น้อง ปรุงเรียบร้อยจ้า ใส่ปลาร้า ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายจ้า นะคะ ใส่หลายแซ่บหลายจ้า มีแต่รอใส่ผักอีตู่นะจ๊ะ ผักคุณตู่จ้า ผักคุณตู่อยู่นี่จ้า ผักคุณตู่อยู่นี่นะจ้า ยังไม่ใส่จ้า ผักคุณตู่ แล้วเราจะใส่ผักคุณตู่ แล้วก็อร่อยอร่อยแซ่บๆ ไงพี่น้อง แกงเห็ดฟางจ้า แกงเห็ดฟาง มื้อนี้ไปตลาดมาเห็นเห็ดฟางดอกงามงาม ซื้อมาแกงแซ่บๆ สู่พี่น้องกินกันนะ ว่าซั่น ข้างในพี่น้องมีแต่ดอกงามๆ ดอกจุ่มๆ ดอกใหญ่ๆ จ้า แกงใส่บวบนะจ้า อร่อยอร่อยจ้าพี่น้อง ควันห่วยห่วย แซ่บจ้า แซ่บ นัวหลายพี่น้อง นัวนัวนัว